เรามาช่วยน็อตต่อครับ โอ้ย กูกลัวว่าคัดมึงหมดว่ะ
คือเหมือนตั้งแบบเอานิ่มๆอ่ะ
ถ่ายรูปไหน เฮ้ยหยุดกันโอ้โหไหม้นะครับไฟป่าไหม้นะ ก็เลยเหมือนแบบว่าเป็น สบายสบายเฮ้ยหรือว่าลงมาล่วง เฮ้ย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  ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศอาหารร้านค้าด้านบนนะครับก็เป็นร้านเพิงไม้อย่างนี้โอ้โหวินเทจมากๆเลยครับนี่เราสั่งเมนูเป็นข้าวผัดกะเพราเอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดหมู นะครับก็เดี๋ยวกินตอนเช้าสักนิดนึงเพื่อแบบให้พลังงานจริงๆซื้อกับข้าวจาก เซเว่นขึ้นมาแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวกินแบบนี้น่าจะ feel ดีกว่านะครับ นี่ดูบรรยากาศร้าน เห็นไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดูว่าคนดังเอกดัตสันแห่งสมุทรสาคร อันนี้คือรถที่ไม่ยอมพังใช่ไหมครับ
ไม่ยอมพังที
อึดจริงรถคันนี้อึดมากนะครับรถน้องเขาแบบสุดยอดจริงๆ
จะแสนโลแล้วไม่พังที
โอ้ แล้วคือ นี่คือ70,000นะแต่เป็น70,000ที่วิ่งแบบไม่รู้จะพูดยังไงพี่โจ๊กดูสเปคยางดีกว่า แม่มัน250มันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ดูครับ โอเค เจอน้องแมวขี้อ้อนตัวหนึ่ง โอ้แมวภูเขา แมวห้วยคอกหมู นี่ครับเป็นห้วยคอกหมูไม่ใช่ห้วยคอกแมวรู้เปล่า บรรยากาศบนเนินตรงนี้เป็นเนินการเต็นท์นะแต่ผมจะไม่พูดเสียงดังนะเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ตื่นกันนะครับ ดู จริง นี่เป็นลานฮอนะฮะ นี่มีใครว่าก็มาแคมป์ได้กางเต็นท์นะครับ ลมแรงนิดนึงนะฮะ ผมมีอาหารเช้าด้วยนะ ฟิลไปละ น้องเอกบอกว่า ขึ้นทางนี้ขึ้นไป เนี่ยผมจะเห็นทางขึ้นมันจะขึ้นไปชมวิวข้างบนที่มีธง ปักอยู่ด้านบนได้อีกนะครับ น่าจะพอขึ้นได้นะไม่น่าจะเทคลองเทคขึ้นไปดู มีรถมาละ คืออากาศวันนี้เย็นมากๆนะอยู่ประมาณ10ต้นๆเลยนะ คือโอเคเลยนะเราเป็นธรรมชาติแบบเต็มๆนะใครอยากมานะครับราชบุรีไม่ไกลนะ ห้วยคอกหมูนะครับแล้วก็เส้นทางขึ้นก็ เป็นประมาณกระบะยกสูงน่าจะขึ้นได้ตอนนี้เกตทางแล้วช่วงหน้าหนาวหน้าฝุ่น เขาจะเกตทางให้แล้วนะ โอ้โหนี่ครับมานั่งกินข้าวกับบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ นะครับของ ป่าห้วยคอกหมูครับ นะก็เป็นเมนูง่ายๆข้าวผัดหมูสับ ซึ่งปกติผมไม่เคยสั่งจากที่ใดมาก่อนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะข้าวผัดเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้สั่งข้าวผัดเลยแหละ เป็นเรื่องของการกินข้าวพร้อมกับบรรยากาศดีๆ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมีการแยกย้ายกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะกลับก่อนพี่น้องไปไหนนะ ไปเก็บมะพร้าว ที่ไหน อะไรของเขา ไอ้นี่ขึ้นไปได้เราไปให้ตรงเขานี้ได้ปะ
ได้เนี่ยซัดขึ้นไปแค่ตรงนี้ก็หงายกันแล้วเนี่ยถ้าลองเด็ดเอาขึ้นเลยเนี่ย
อ้าวแล้วไหนบอกง่ายไง
อ้าวเฮ้ยยังไงอะ
จะลองดูชอบขึ้นไปแล้ว
กับคำ
ได้มันมีไม้ตาย
มีเนินไม่ตาย
แล้วก็คุณได้ที่เรา
ตายก็ชื่อก็บอกแล้วว่าไม่น่ารอด
ไม่ จะชวนไปโป่งแห้งไปกันเปล่า
โอ้ผมให้ไม่ไหว
ไม่ใช่มันไม่ได้โหดจริงๆ
พี่เคยไปกันแล้วไปถึงตชดข้างบนแล้วแหละ เคยไปแล้ว
พาไปฐานสามอีก
ไอ้ฐานสามพี่ไม่เคยไป ที่ไปฐาน
ไอ้ที่มันเป็นหน้าผาป่ะ
ใช่คนไม่ค่อยรู้จักหรอกสวย
แค่ที่เขาห้ามเราลงไปตอนนั้นหรือเปล่าที่มันแยกอันนั้นอ่ะ
แต่ไปได้ขอได้ อย่าไปหรอกสวยสวยมาก
เดี๋ยวกำลังประชุมทีมกันอยู่ว่าจะเอายังไงกันนะว่าจะไปไหนกันต่อหรือจะกลับบ้านหรือยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีนึง
มันขึ้นหนักยากแล้วมันจะไต่หน้าผา
เพราะว่ามันจะ
นะครับ อันนี้มาดูรถพี่โจ๊กก่อนนะครับอันนี้พี่โจ๊ก
มันเป็นรอยต่อเป็นฐานกะเหรี่ยงอะก็เลยชอบออก
ถอย เวฟ LED นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าประวาน LED นะครับตัวนี้
เห็น
เพราะผมว่าของไปให้เขาบ่อยไง
อันนี้ จ่ายมาแต่งอันนี้เพิ่งซื้อวันไหนครับออกรถวันไหนพี่โจ๊ก
เห็นสวยมากเลยนะปลูกเปนอนนี่แบบ
เสาร์ปะ ออกวันเสาร์นี่อาทิตย์หนึ่งพอดีครับ
เคยค้างคืนอ่ะ
โอ้ดูอาทิตย์เดียวของแต่งงอกตลอดคันอันนี้
มันสูงสุดแบบ200เลยตรงนั้น
สุดยังพี่จะมีมาอีกใช่ไหม
หลายคนอยู่โอ้แล้วฝนตก
เดี๋ยวทำช่วงหน้าต้องมาด้วยนะครับ นี่มีชิลมีบาร์นะครับ
ก็เมาเราก็เมา
อันนี้ก็คือใครที่เป็นสายที่เป็น touring เวฟก็นี่เลย
เราไม่ได้พวกนั้นก็ไม่ทำอะไรกินเหล้า
แต่นี่แรงอยู่นะเดิมๆก็วิ่งได้เป็นร้อยเลยนะ
ไม่ทำอะไร
ถือว่าเร็วมากเลยนะ
เดินบ้างตกเขาบ้าง
นี่ชุดไฟหน้าเท่มาก
ฟันยางไปให้หมอฟันยางเขาตก
โอ้นี่ชนแมลงแตกกระจายไปแล้วนะครับเนี่ย โอเคสวยงามมากครับเดี๋ยวคัดซีนครับไอเอกพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราอุ่นเครื่องก่อนครับตอนนี้22องศา.6นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ อุ้ย <laughs> อีเอกนะครับอากาศตรงนี้เย็นนะที่ดูเอก อีนางเอก มันบอกว่ามันมีทางขึ้นทางซ้ายมือข้างหน้านี้นะบอกว่าแบบ เหมาะกับการเทสไปน้ำไปเลย นี่ครับมากับน้องเอกดัดสันสักหน่อยครับผม นี่ครับบอกว่าอันนี้ครับ โหมันชันเหมือนกันนะเนี่ย ชันมากนะครับ มันต้องอ้อมลวดหนามครับ ไปเด้ โอ้โห มาเส้นทาง มีลวดหนามตรงนี้ด้วย โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวหรอก โอเคเดี๋ยวคัดซีนก่อน โหลอก โอ้โห ตรงนี้เป็นทางที่แบบว่าขึ้นไปชันมากๆเลยนะแต่ว่า มาดิ ไม่มีใครมากูเลยวะ เดี๋ยวเราลองเทคดูครับ คือต้องบอกก่อนว่าทางตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่า ชันนะครับอ๋อ โอ้ โอ้สบายสบายสบาย โหแบบหมดกำลังพอดีเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ได้ ชันครับ แต่สวยแต่สวย โอ้เหนื่อย ก็ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของห้วยคอกหมูนะอันนี้ผมก็ไม่เคยมานะ มาครั้งแรกเหมือนกันสุดยอดสุดยอด เห็นหมอกด้วย โอเคเดี๋ยวรอดูเดอะแก๊งก่อนว่าจะมาไหม น็อปมา โอ้โห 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 สบายสบายสัดไปสัดไปสัดไป ไปเลย โอ้โห น้องมาแล้วครับ CRF Up CC 300ครับผม โอ้สบาย โอ้โหสบายสบายสบายไปเลยไปเลย วู้ ว้าว โอ้โหพอดีเกียร์พอดีเกียร์นะครับมาดูลายต่อไปจะเป็นใครครับ โอเค เราเดินทางขึ้นมาต่อครับ โอ้โหดู หัวเหนื่อย มันชันแต่ว่า คือพอเป็นไปได้ นี่ ว้าว โอ้โห โอ้โห โหเหนื่อย ก็เป็นลานกลางเต็นท์บนนี้ หัวแต่เหนื่อย ตรงนี้นะประมาณนี้นะ ก็จะเห็นห้วยคอกหมู ไอ้ที่ว่าเป็นลานสูงๆนะ เล็กไปเลยตรงนี้เราสูงกว่านะครับ โอเค โอเคครับมาเที่ยวก็อยากให้เห็นวิวสวยๆเย็นๆโอ้เหนื่อยพักแป๊บ วู้สุดยอด โอ้โห
มันจะเห็นวิวล่างเนี้ยสวยสวยดีแต่ทางไม่โหดขนาดนี้ไม่ชันขนาดนี้
เอาไงอะไปดูไหมล่ะ
ไปดิหน่อยเดี๋ยวเอง
ไกลไหมอะ
ไม่ไกลประมาณ500 เมตร
พอได้เม็ดแมวเปล่า
500 เมตรนี่ไม่ไกลเลยทางแบบนี้แหละ เขาก็ทำทางแค่รถมันถ้าเขาแม่ทางดีหมดแล้วแต่ก่อนทางแย่นี้ พอออฟรถมันไปทำทางแบบไม้อะไรเงี้ยเขามีขาย มากเลย มันกรีดทางก็ไปได้
ลงไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวพี่ไปก่อนได้ปะ
ไปดูนี่หว่าว่าสวยป่ะ
ใช่ไปตามทางเดียว
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ
สวยเล่นเดินไม้ตาย
เดินเนินไม้ตายนะเป็นยังไง
ไปหน่อยเดี๋ยวเองพี่อย่างนี้ แล้วมันจะเห็นไม้ตาย
โหดูตรงนี้มันสูงเกินฟ้ามันฟ้าหมดแล้ว
ต้นไม้ที่แห้งยืนต้นตาย
ไอเราก็นึกว่าไม้ตายแบบอาวุธลับ
ไม่ใช่ไม้ตายรูปแต่เป็นคือต้นไม้ที่ตายแล้วแต่ถ้าเข้าไปข้างในอ่ะไอ้เนินก่อนถึงฐานนั่นน่ะเนินไม่เหี้ยเลยแหละ
โอ้
นี่
ไปพี่น้องไปเลยอยู่เลยไป
ต้องมีดึงอ่ะ
อยู่เลยไปดิเดี๋ยวพี่จะไปดูก่อนไหม
โอ้โหไม่ดึง ไม่ดึงไม่ไหวอ่ะ
มาแล้วอ่ะไม่ขึ้นไปบ่อยนะ
เพราะเราก็มึนขึ้นมาเจ้าหน้าที่ไม่ค่อยขึ้นหรอกถ้ามีชาวอยู่เราขอได้ไงเราเช้าไปหน่อยเรามาช่วย
อ๋อ โอ้นี่เราเห็นยอดเขาตรงนู้นหมดเลยนะมาไอ้น้องเอกนำพี่ไปหน่อยดิ โอ้เราเห็นยอดเขาฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ
ผมไปได้มันอยู่ไม่ได้ผมไม่ไหว
โอเคเดี๋ยวจะลองตามโอ้ยท่อลั่นจัดเลย ท่อลั่นมาก ไปเดี๋ยวจะลองตามเดอะแก๊งไปกับน้องเอกนะครับ เราได้ไกด์เอกและสันเป็นผู้นำทีมฮะ มีอยู่โอเคครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปดู เนินไม้ตายนะเขาบอกว่าสวยไป เรามาดูครับตอนนี้น้องเอกนำไปแล้วนะครับจะพามาดูเนินไม้ตายเขาบอกไม้ตายนี่ตอนแรกผมว่ามันโหดแบบ อาวุธไม้ตายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะไม้ตายคราวนี้คือต้นไม้มันตายนะครับหุย ทางลงครับ ตรงนี้มันก็ชื้นๆอยู่เหมือนกันนะ เป็นป่าไผ่ อันนี้ทะลุไปบ่อหวีได้นะครับ โอ้โหดูทาง โอ้โหดู ก็เป็นทางรถยนต์วิ่งได้คันเดียวนะครับ โอ้โห เกาะหมวกเที่ยวมาด้วยกันเรื่อยๆครับ อันนี้ประจนภัย adventure อีกแล้วนะครับทริปนี้ ดินมันฉ่ำๆตรงนี้มันชื้นนะฮะ โอเคเช็คไป เช็คไป โอ้โห หน้าเกือบยกเหมือนกันครับสเตอร์ที่เวฟผมใส่ตอนนี้มันจะเท่ากับสเตอร์เดิมก็คือ14 42นะ แต่ผมใส่อยู่ที่13เอา what the fuck what the อุ๊ย <laughs> อะไรกันเลย อะไรวะ เนินไม้ตาย กูว่าเจอเนินไม้ตายแล้วแหละ <laughs> โอ้โหเทคเวต้องเทคเห็นนะครับอารมณ์ของน้องๆเขากระโจมนะครับตรงนี้ โอ้โห โอ้โห โอเค เดี๋ยว โอ้โห นอนกันละเนระนาด โอ้ โอ้โห โอเคพักก่อน ไหวป่ะ มาติดเครื่อง ไปเลย ไป โอ้โหฟ้าอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ อันนี้คือผมโดนเชือดใช่ไหม
เชื่ออะไรแบบนี้น้อยหรอก
โอ้โห เละเทะ เละเทะ
มันก็แค่ไม่มันลอย
โอ้ ผลงานคุณสุดยอดมากครับน้องเอก
ออกมา เอา
โหเหนื่อย
ถ้าพี่ไม่เห็นเขาลงลูกพี่ก็คาใจเลย
ใช่ไหมอุ้ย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  เดี๋ยวหลบไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นผมหลบไม่ได้ ช่วยตัวเองก่อนเถอะ
ต้องรองเท้าแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้แค่ลงก็ยากเลยเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย กูอยู่ไหนวะเนี่ย พอ โอเคโอเค พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย โอ้ เราช่วยน็อปต่อครับ โอ้ ตอนนี้ นะครับรถน็อปติดแล้วนะครับเมื่อกี้มันไปดับกลางเนินสักพักหนึ่งน้ำมันน่าจะท่วมๆหน่อย เดี๋ยวเราต้องหาจุดยึด เราต้องบอกตรงว่าผมอยากลงไปช่วยนะ แต่ขึ้นไปแต่ลงไม่ไหวมันชันมากจริงๆ มา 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 อุ้ยเดี๋ยว ไปเลย เฮ้ย
น้ำไม่นี่พี่ น้ำในนี้
เฮ้ย กูจะเป็นลมแล้ว เอาไป
สวยคุ้มเลยไหมล่ะ
โอ้ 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 สนุกชิบหาย โหเสียงหายใจผมดัง โอ้ย รูปไม้ตาย กูจะบ้าตาย โอ้ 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 โคตรเหนื่อยเลย โอเค ตอนนี้รถน็อปมีอาการสตาร์ทไม่ติดครับ น็อป ลองสตาร์ทดิ
มันรูดมันเหมือนว่าคลัตช์มันไม่จับอ่ะ
พี่เหมือนว่าคลัตช์หมดหรือเปล่า กูกลัวว่าคลัตช์มึงหมดว่ะ
ไม่พี่ถ้าคลัตช์หมดมันจะลื่น
ก็นี่ไงลื่นแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยแต่พี่ใส่เกียร์สองมาคือแบบ โล่งหมดเลย
ก็คลัตช์หมดเลยดิ เบอร์12
มันก็พอมีเสียง
เออเมื่อกี้มีเสียงแล้วนะ
มันลื่นใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอก่อน
อ้าว
ไม่ต้องหมุนง่ายหรอก คือเหมือนตั้งแบบเอานิ่มๆอ่ะกดนิดเดียวแล้วมันจับเลย
ไปน้ำต่อเลยน้องเอก เร็วๆรถพี่เขาดับอีก ไปเดี๋ยว
แล้วมีขาแล้วมันเหมือนว่ามันดึงมากมันดึงตอนนี้มันดึงครับแล้วตลอดเวลามัน
โอเค เอากลับแล้วเหรอ ข้างหน้ามีอะไรปะนะไอ้น้อง
ไม่มีหรอก ข้างใน
อ๋อโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะ ถ่ายรูปไหน เฮ้ยอยู่กันตรงนี้มุมสวยนี่มุมสวย เฮ้ยย้อนแสงมันเท่ดี กิ้ง
พี่เดี๋ยวมันตอนลง
ล้มแน่นอนขาลงอ่ะไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย นี่เราขับทางวิบากเพื่อมาดูต้นไม้ต้นนี้นะ โอ้โห ไม้ตายไม้ตายคือเป็นต้นไม้ต้นใหญ่แล้วมันโดนเหมือนมีรอยไหม้จาก ไฟไหม้นะครับไฟป่าไหม้นะ ก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นจุดที่เขาขึ้นมาถ่ายรูปกันนะ นี่แบบนี้ ที่ขึ้นลำบากลำบนมาเพื่อมาถ่ายรูปกับเจ้า นี่เราสูงระดับน้องเมฆนะเมฆกำลังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่สูงเทียมเมฆเลยนะ สุดยอดไปละ ปาทีนี้ก็เป็นความสุขระหว่าง ขาลงแล้ว ไม่รู้จะกิ้งหรือเปล่านะครับ เก็บภาพสวยๆเหมือนเดิมครับรอดูกันในเพจนะ วันนี้มากับปาเวฟปาวานเท่าเจ้าเล่ห์นะครับ โอเค โอ้โห สุดยอด ไป อันนี้น้องเอกบอกว่าให้ใช้ เบรกหน้านะครับเบรกปล่อยเบรกปล่อยสลับกับเบรกหลังนะครับนี่ ตามรอยโปรหูย โห ชันชิบเป่ง โอ้ย จะไปยังไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย มี Aerox ขึ้นมาคันหนึ่ง โอ้โห โอ้สวัสดีครับ โอ้ย รอไหมครับ ขึ้นเปล่า อ๋อ โอเคครับผม สบายสบาย ว้าว เฮ้ยน้องมาแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เอา เรื่อยๆหรือว่าลงมาล่วง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยลง ลง
ถ้ามือไม่แข็งอย่างเรียบร้อย
เฮ้ย ไอ้น็อต โอ้โหไปเลยครับไปเลยครับไปเลย โอ้นี่ Aerox คันนี้ไม่ธรรมดาครับ สุดยอดสุดยอดโอ้แต่งสวยด้วยนะครับ ตอนแรกมองนึกว่าเป็น GPX drone นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาครบองค์ประชุม นะครับ จะบ้าตายครับ โดนเอกล้อ <laughs> แต่ก็คิดว่าเป็นการได้เรามาเห็นเส้นทางสวยๆนะครับก็เอาเข้าจริง ก็ยากไหมก็ยากตรงที่เราล้มกันนะครับ ตรงที่เราจอดตรงนั้นคือค่อนข้างจะชัน แต่เส้นทางลักษณะนี้บนอมก๋อยที่ผมเคยไปกับน้องนายก็มีนะ ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงเทคขึ้นชันๆเมื่อกี้นะที่เป็นชื้นๆ ตอนนี้แดดออกแล้วถนนเริ่มลื่นแล้วเอ้ยเริ่มแห้งแล้วไม่ลื่นแล้ว โอเค โอ้เส้นทางธรรมชาติสวยจริงครับ ว้าว นี่ชันนี่ชันครับ ฟีลลิ่งเหมือนตอนไปกับน้องนายบน ดอยเปเปอร์เลยนะ โอ้โหโอ้โห ไหวไหวพื้นมันลื่นครับ ขออนุญาตเขานะรู้จักกันทีน้องเอกเขาไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วนะครับก็เลย ขึ้นมาตรงนี้ได้นะเพราะว่าทางมันค่อนข้างชันอันตรายแล้วก็ถนนเส้นนี้มันสามารถทะลุ ไปตรงใกล้ๆกับชายแดนมากๆนะครับ อุ้ย
ทางที่ชอบแล้วก็พุ่มไม้ที่ใช่
โอ้
เอาทางที่ชอบพุ่มไม้ที่ใช่ชอบตรงไหนก็ลงนั้น
โอ้ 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 โอ้โห โอ้โหทางนี้ครับผม โอ้โหทาง สวยจริงสวยจัง โอ้ โอ้โหสวยมาก เย้ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โหสุดยอด วู้ฮู้ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยมานี่ มานี่เลยมานี่เลย เฮ้ยรอ เอาไปโดน ลวดหนามเกี่ยวอีก โอ้โห
ขอกลับไปกินน้ำต่อ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวได้ Nine Rider ไม่รู้เรื่อง
โอ้ไม่ยอมมานะครับน้องนายนะ
ฉันได้ลายใหม่
ฮะ
นอนกัน4-5 คันนอนรอ
โอ้ยสุดยอด
มึงทำอะไรนอนรออยู่งั้นน่ะไปไหนไม่ถูกนอนสิ
เอา ลงมาแล้ว
โอเคครับสุดยอดจริงสุดยอดโอเคครับโอ้ น้อง ต้องขอขอบคุณน้องเอกที่พาไปเปิดประสบการณ์
ไม่เหลือเลย คือว่าน้ำอมก่อยไง
โอ้โหสุดยอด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 
หน้าฝนมาเล่นได้เลย
ไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรมากน่ารักน่ารัก
ครับรถก็โอเคครับ
ดูเลย ลายใหม่ได้ลายขึ้นลายไฟขึ้นเลย
อ่า ได้ทุกคันครับ นะได้ไหม
ลายใหม่ลาย
เดี๋ยว ร้อน
โอเคครับสีครับผม โอเคครับเดี๋ยวงั้นปิดทริปแล้วนะครับได้ยินเสียงไหมเนี่ยไมโครโฟนอยู่ด้านหลังโอเคครับเดี๋ยวล่ำลา ห้วยคอกหมูกับทุกๆคนในที่นี้นะครับโอ้ย เดี๋ยวไปลาน้องเอกตรงนู้นก่อนนะครับจะพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งการเดินทาง <laughs> เป็นไงนับถูกใจไหมครับ นี่ <laughs> มีปั๊มประทับตาจากห้วยคอกหมูแล้ว
อ่ะถ้าใครมาห้วยคอกหมูแล้วไม่มีลายนี้กลับไปถือว่าคุณมาไม่ถึง
นั่นนี่ครับสุดยอดจริงๆอ้าวพี่โจ๊กมาไม่ถึงไปหน่อยปะ
ออนแอ ออนแอ
<laughs> นี่ครับไปบายบายเดี๋ยวปิดทริป เที่ยวเขาไอเที่ยวเขากระโจมเที่ยวห้วยคอกหมูนะครับโอเค
อะไรครับ
บายบายครับผมเย้โอ้โหนี่นะ โอ้สุดยอดบายบายจ้า อะไรนะ
จะตู้ไหมล่ะ
อีกสักลูกอะไรเขาโจมอะ
เขาโจมไม่เอา
ลูกไหน
โป่งแห้งเลยไหม
โอ้ไม่ไหว
โป่งแห้งเราเกลียดทางเลยเห็นไหมพี่โจนยัง ทางยังไอ้ชี้ไม่เกลียดทางเขาจนที่ได้แล้ว จริงๆมันไม่เหมือนมีนายมาตรวจเลยเห็นไหมที่มันทำทางอ่ะ
<laughs> อืม
มีนายมันขึ้นมาแม่งเกลียดทางแบบเรียบ
จ้ะ <laughs> ไปแล้วเจอกัน
ไปไหนต่อพี่ไปเดินไหนต่อ
เดี๋ยวกลับแล้ว
ทางเรียบคือทางลาดยาง ถ้าทางเนี้ยไม่ใช่
กำลังจะลาดยาง
โดนมันหลอกครับเราต้องมาลาน้องนิดนึงนะอุตส่าห์พาเราไปเชือดมา ละเนระนาดเลยนะครับสำหรับแก๊งแมว ไปโอเคขอบใจมากนะครับน้องเอกนะครับ
เที่ยวที่ลับๆอยู่
เดี๋ยวข้างหน้ามาเที่ยวใหม่เดี๋ยวพาพี่เที่ยวด้วย
เดี๋ยวผมไปเที่ยวที่ลับๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมตามไปนะ
รับ
ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย thank you จากทุกคนสวัสดีครับปิดคลิปนะครับโอเคครับ